คนไทยทุกคนกำลังมีความทุกข์จากวิกฤตสุขภาพครั้งใหญ่ วิกฤตจากโรคระบาดโควิด -19 ส่งผลกระทบที่ใหญ่มาก เพราะเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อทุกอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกัน ทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การศึกษา ทำให้รอยยิ้มของคนไทยจางหายไป อยากให้คนไทยกลับมามีรอยยิ้ม มีความสุขอีกครั้ง ด้วยการยิ้มให้กันและกัน สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนทั้งโลก ทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันต้องเปลี่ยนไป หน้ากากอนามัยและสเปรย์แอลกอฮอล์ถือเป็นของใช้ที่ต้องมีติดตัว การพบปะหรือกิจกรรมรวมกลุ่มจำเป็นต้องจำกัดหรือเว้นระยะห่าง การพูดคุยทักทายจึงมีน้อยลง แต่สิ่งที่แสดงออกถึงความดีใจเวลาพบเจอกันโดยที่ไม่ต้องพูดหรือสัมผัสคือรอยยิ้ม
ยิ้มเป็นภาษาสากลที่ให้ความหมายเหมือนกันทุกชาติ ทุกภาษาและทุกศาสนานะคะ คนเรายิ้มเมื่อมีความสุข สัญลักษณ์แทนความสุขก็คือรอยยิ้มค่ะ
ถึงแม้จะใส่หน้ากากอนามัยแต่ยิ้มก็สามารถแสดงออกทางใบหน้าได้นะคะ ยิ้มบ่งบอกอะไรได้บ้าง ยิ้มเม้มปาก คนที่มีการยิ้มแบบนี้จะเป็นคนที่มีการระมัดระวังตัวสูง แถมยังมีโลกส่วนตัวมากๆอีกด้วย ยิ้มมุมปาก คนที่มีการยิ้มแบบนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจยากทีเดียว เพราะมักจะมีความซับซ้อนในตัวเองสูง อารมณ์แปรเปลี่ยนรวดเร็ว แต่ว่าก็เป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้ง ยิ้มตาหยี เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเอามากๆ เพราะถึงแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างไร ก็จะสามารถหัวเราะได้อย่างน่าแปลกใจทีเดียว ยิ้มเยือกเย็น สำหรับบุคคลที่มีรอยยิ้มเยือกเย็นนี้ มักจะเป็นคนที่มีบุคลิกน่าเชื่อถือ และไว้วางใจให้เห็นเป็นอันดับแรก แต่ลึกๆลงไปข้างใน จะเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อ รอยยิ้มที่สดใสและสวยงาม เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและการดำเนินชีวิตค่ะ รอยยิ้มช่วยพัฒนาสุขภาพและอารมณ์ เมื่อคุณยิ้ม ร่างกายจะผลิตสารเอนโดรฟิน หรือที่เรียกกันว่าสารแห่งความสุข สารชนิดนี้ไม่เพียงช่วยให้คุณมีความสุขเท่านั้น แต่ยังสามารถออกฤทธิ์เป็นยาบรรเทาอาการปวดได้อีกด้วย รอยยิ้มช่วยเสริมสร้างเสน่ห์และความน่าดึงดูด เวลาที่คุณยิ้มเป็นสิ่งที่สวยงามและน่ามองแล้ว ใบหน้านั้นยังอาจทำให้คุณเป็นคนที่น่าจดจำอีกด้วย ยิ้มไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปลงทุน หรือไม่ต้องไปขอจากใคร เพียงแค่ยิ้มให้ออกมาจากใจ เราก็จะมีความสุข และก็ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ